สวัสดีวันที่สิบหกเมษายนนะครับ มาเอามิ้มในกอไผ่เหมือนเดิมครับ หังบ่ใหญ่บันไดครับ มือเสียอาเพิ่นพ่อไว้เพิ่นมาแย่ไข่มดแดงครับอยู่สวนยางเพิ่นนะครับกอไผ่สวนยางเพิ่น เพิ่นเลยให้ ให้ผมมา จัดการว่าท่าน มันสิตอดคุ้มตาบ่ว่าท่าน โอเคนะครับ เป่าใส่เรียบร้อย มันเกี่ยวกันอยู่บ่กับยาสูบบ่ยาสูบเดี๋ยวนี้ มันหมดสมัยยาสูบแล้ว มันเกี่ยวหยังกันกับเมาบ่เมา เอาเอาสั้นหมดไปเคาะกลางบ้านให้นิด นี่ ตัดค้อนนะครับ ตัดค้อนลงเรียบร้อยนะครับ แต่ยังบ่ทันลงนะครับ ต้องลงไต งาใหม่ไปนะครับ ผู้ที่มารับเพิ่นกระยานมันตอดตาคุ้มตานะครับเพิ่นบ่กล้ามารับนะครับพุ่นน่ะเพิ่นย่างอยู่ ย่างเฮินอยู่พุ่นนะครับ